วินชอบไหมครับ ชอบไหม บอกป๊าดิชอบไหม ชอบไหม ชอบหรือเปล่า บอกป๊าก่อน <laughs> ชอบเปล่า บอกป๊าเร็ว บอกป๊าเร็ว อ่ะ ดูทีวี ผมดูทีวี ผมมีทีวีส่วนตัว <laughs> แต่ ไม่ต้องมาหาแล้วขอร้อง บายบาย ผมจะนอนแล้วนะ